เกม Seto Sisters เริ่มเล่นจากอะไรดีนะ เธอก็เล่นแล้วเหรอ โอ้ย อ่ะอย่าไปสนใจน้องเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะ ไปไปเล่นอีเวนต์กัน มาโรกะ เป็นคนที่แอบปลื้ม มันไม่ใช่รอเรือหรอก เอาแบบ normal เนาะ จะได้ฟังพอหูเนาะ ใครที่มาฟัง อะไรนะ ไม่ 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 ว้าย เมื่อกี้น้องเรียกนะแต่ฟังไป มาโรกะเป็นอย่างคนที่แอบปลื้ม
風邪をひいた台風の夜
น่ารัก
どうしたの
นะ
ステージでは絶対に負けません。
อุ้ยน้อง น้องเสียงดังอย่างนี้เนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะ
みんなに元気をあげたいな。言葉はいらない。聞けば理解するはずだ。いつの間にかあの季節は過ぎて、壁にかけた思い出も剥がれて、
มาโรกะ
軽くなった荷物
ไม่ได้การ
と引き換えに、風邪をひいた台風の夜、
สีฟ้าไม่เล่น โอ้ย
ね、どうしたの
โทษนะ เมื่อกี้น้องชวนเล่น
どこにいるの、そんな声が胸に刺さるから、ほんの少し泣きそうになるの。ずるいことどれくらいの光ならあなたの心が見えますか。二度と会えないくらいで月の裏側で
生傷も抵抗のもと。こんぐらいでビビんなよ。
思い明かしましょう。あなたがくれた手紙なら開けずに夜にしまいました。
เราแค่ขอเฉยๆนะ
はいはい、行きますよ。
溢れないように繋いだ手のぬくもりがまだ消えない。
ว่าโทรศัพท์ไม่ดีหรือเปล่า ไม่เต็มหรอ
落ち着いていきましょう。
ที่ต่อเด็กแค่ขอทำนี่นะ ไว้กันนะ ก็เป็นเทพเขา มีเรจังนะ แกได้เอสเลย อันนี้ได้จากการสเกลอันนี้ได้จากการ สุ่มกาชา special นะจ๊ะ โอ้ยอยากให้เห็นหน้าน้องจังแต่ไม่ได้นะจ๊ะ นี่มันให้ได้ เล่นเกมนะเราชนะนะคะ ฉันเก่งนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ทำคลิปตั้งสองครั้งแต่ไม่ได้ลงนะเพราะว่ามันเกิดการผิดพลาดเกิดความยุ่งยากนะจ๊ะ เพราะยายเรียกพอดี แต่ใจน้องๆเลยนะน้องมันยังเด็กอยู่ สี่ เทนสี่ตา อาจารย์มาเล่นนะแต่เมื่อกี้น้อง น้องเล่นอยู่นะ ไม่ได้มาใส่อะไรกันนะ แพ้แพ้แพ้คนนี้แพ้กระดำ เยอะมาก แต่เลเวลสี่สิบแล้วนะจ๊ะ งั้นค่ะ ฮือเลยดาดา คนส่วนใหญ่ก็จะมีเลเวลมากกว่าฉันนะคะบางคนก็เลเวลน้อยเหมือนเดิมนะคะ ฉันมีเพื่อนเป็นคนกากแล้วก็คนเทพนะ ไม่ใช่ฉันสิ อ๋อช่างมัน อ๋อ อะไร อ๋อส่งนี้ฉันเหรอ จะโกงฉันเหรอฮะเฮ้ยนี่จะโกงฉันเหรอ นี่ทำไม อะไรใครคือพ่อ
言葉はいらない。
มันไม่ใช่
聞けば理解するはずだ。
พูดกับเพื่อนๆสิ หยกเพื่อนของพี่เขาบอกว่าให้ทำคลิปนะเพราะพี่ไม่ได้ทำคลิปมาตั้งหลายเดือนแล้ว จะปีแล้วมั้งเนี่ย
誠の中が見たいの。
แต่ว่าปีหนึ่งแล้ว พี่ไม่แน่ใจพี่ไม่ได้ตรวจคลิปของตัวเอง
生傷も成功のもと。
稽古通りにやってみますね。
คันไหนเนี่ยแต่ไม่กล้าคัน กลัวจะแพ้
はいはい、行きますよ。落ち着いていきましょう。
ไปลุกเลยค่ะ ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ กระตุกมากเลยนะเนี่ยพื้นที่เต็มแล้วเนี่ย โหลดเพลงเกมด้วยโหลดเกมเซเว่นไนท์ด้วย แล้วก็โหลดอะไรโอ้ยพี่แป้งอย่าเพิ่งมา ฉันโหลดไม่ได้นะเนี่ย ไอดอลของฉันก็คือพี่แป้งนะคะมาก็พี่กิฟต์บริ โอ้ยจะห้านาทีสิบห้านาทีแล้วตัวก็ทำทำกันสิบห้านาที ไอเลลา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 เลเยเย ใส่ซาไนโอชนะฮาว ขนาดฉันขาขอเธอนั่นแหละ
支配人さん、
ช่างมันนะ
私やりましたよ。
แต่นั้นก็ทำแล้ว แล้วต่อไปก็ไปเล่นโหมดสเกลกันนะ พี่เล่นจบไปแล้ว ซึ่งช่างมันนะคะ ปะ มันมีเลือดใครแค่สอง
支配人、差し入れの点滴です。元気出ます。支配人さん、お仕事お疲れ様です。
เล่นเกมไลฟ์สเตจแล้วกัน โอ้ย พีจีใหญ่เดินมาก็รีบพูด โอ้ย เพลงอะไรดี แบบนี้เนาะ
ステージでは絶対に負けません。
ซาลา
言葉はいらない。聞けば理解するはずだ。
こんなに
เพื่อนสั่งนะคะเพราะเพื่อนติดตามฉันน่ะ
誠の中が見たいの。
มาดูช่องฉันด้วยนะ
稽古通りにやってみますね。
こんぐらいでビビんなよ。
โอ้ยทำไมนี่คนนี้ยากจัง ต่อไปจะเล่นเกมลาเทแล้วนะ แต่
落ち着いていきましょう。
ฉันเผลอไปลบแล้วค่ะ ก็เลยต้องโหลดเล่นใหม่
支配人さん、私やりましたよ。
ทำไมฉันอ้ายเซ็ตคอย หนึ่งร้อยก็ดีใจ ก็ดีกว่าไม่ได้นะ สิบนาทีแล้วเหรอเร็วจังเลย
今日もニコ様たちのライブを見てきました。
ฉันดีใจที่สุดในที่สุดก็ได้แล้วสักคอยหนึ่งร้อยคอย
ふぅ、眠。
ฮ่า ง่วงจัง
ん？
หืม
つっついても何も出ないよ。
จิ้มไปก็ไม่มีอะไรออกมาหรอกอะจูบักจะออกมากันนะ
あ、チューバックスは出るか。今新版アニメの情報見てるから、
ตอนนี้กำลังดูผังรายการอเมะใหม่ๆอยู่ไว้ค่อยว่ากันนะ
また後でね。
ไปซื้อของกันนะ ฉันดีใจมากเลยนะ ซื้ออะไรดี ซื้อนี่เนาะ ซื้อแค่หนึ่งอัน ติ๊กเด้
支配人さん、
ได้แล้วนะ
お仕事、お疲れ様です。
เราจะไปอัพเลเวลกันนะ หนาว เอ้ยพวกเธอไม่เห็นน้องอยู่แล้วเนาะงั้นไม่ต้องสนใจแล้วนะ หาเลเวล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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ใคร level up จะ อุ้ย ใกล้หมดแล้ว เธอสาธุ ยู ยา ยายายูยาเยโย ซาราฉันชอบกินซาลา ซาลาอร่อยสดชื่นไอ้สาลาไม่สดชื่น เมื่อกี้แมวพูดนะ แมวพูดได้ ไม่ได้หรอวะ ไอ้ได้รับตาสตันแล้วเลเวลอัพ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 เลเวลเอ้าลืมอะไรไป ลืม
支配人さん、お仕事
ตกใจเรื่องอะไรเอ้ยไม่ใช่เก็บน้องนะ
ว่ายังเก็บเงินอยู่จ้า ใครเอาเงินหนูใครเงินหนู ไปไม่รู้
今日もニコ様たちのライブを見てきました。
จ้า เอา เอาน้องเนี่ย แล้วก็ไปเติมอีกแล้วพี่ก็เล่นสับ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็เล่นอีก
มาเท่าไหร่ เอ้ยเด้ให้หมดเวลาแล้ว
今日もニコ様たちのライブを見てきました。
ต่อไปไปโหมดไปโหมดกาชากันนะ ฉันไม่มีเซเว่นคอยที่ต้องเปิดใจนี้ เอ๊ะ อีกสองนาทีแล้วก็จะจบรายการ บ๊ายบายกันแล้วนะคะ
เอาค่ะ
支配人さん、
มันก็เป็นแบบนี้
เอาให้
お仕事お疲れ様です。
อย่ามาเพิ่งเล่นตอนนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นโหมดฝึกซ้อมนะ
เจ้าก็ตกใจ
มันก็มีฝึกพิเศษ เราไปฝึกพิเศษก่อนเลยนะ นี่ นี่ ต้องเอามารวมกันนะ แล้วกดรวม เรียบร้อยมันก็เป็นแบบนี้นะ โอ้ย mission บ้าบอคอแตก
ถ้าเงินไปเยอะๆจากโรงพยาบาลมา
ไอ้ ไอ้ไอ้เดี๋ยว
みんな
แป๊บนึง
腹減ってないか？
พี่เจ้าก็ลงมาแล้วแอลก็ขยับไปข้างนอก แล้วก็นอนลงมา
แบบฝึกมันก็ฝึกง่ายๆนะ
โทรศัพท์ด้วย เห็นไหม เรื่อง
มันก็ง่ายๆนิดเดียวนะ ใกล้หมดเวลาแล้ว แค่นี้ก่อนเนาะ
เจ้าเอ็นรู้สิ ว่าเอลจะเล่น
แค่นี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
แต่พี่โจพี่เจ้าก็พี่เจ้าก็รักนะ แต่พี่พี่โจพี่เจ้าก็รัก
บ๊ายบาย เอ๊ะยังเหลือเวลาอยู่เนาะ
พี่ฟ้าอยู่นะแล้วแอล
支配人さん、
ใจ
ก็แอลไปฉี่แอลแล้วแอลก็มา
お仕事お疲れ様です。
ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
แล้วแล้ว
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ